ช่วยอธิบายนิยามมรดกที่เปลี่ยนไปในศตวรรษที่ 21 หน่อยค่ะ
อย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าในอดีตนะครับมรดกของเราอาจจะเป็นพีระมิดนะครับแน่นอนครับมันยิ่งใหญ่ครับมันมั่นคงสถาพรนะครับมันอยู่มาเป็นพันๆปี แต่พีระมิดอันนั้นนะครับมันบอกเล่าความยิ่งใหญ่ของผู้นำหรือฟาโรห์แค่คนเดียว มันไม่ได้บอกเล่าความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เราสร้างเลยนะครับฉะนั้นพี่คิดว่ามรดกในยุคนี้คือการกลับไปสร้างคน นะครับสร้างคนนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะทำในมิติของความเก่งด้วยแล้วก็ความดีด้วยนะครับสร้างให้คนเหล่านั้น ออกไปสร้างผลลัพธ์แบบทวีคูณนะครับเพราะถ้าเราทำคนเดียวครับเราอาจจะทำได้เท่าที่มือเราทำได้หรือช่วงชีวิตเราทำได้แต่ถ้าเราสร้างคน นะครับเราจะสามารถสร้างผลลัพธ์นั้นได้ไม่จำกัดฉะนั้นมรดกในปัจจุบันจึงเป็นคุณค่าที่เกิดจากการสร้างคนของเราและคนเหล่านั้นไปสร้างประโยชน์ไปสร้างคุณค่าต่อให้สังคมนะครับให้โลกใบนี้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับอันนี้คือมรดกในปัจจุบัน